สวัสดีครับพี่น้อง ลงปลาครับผมวันนี้ลงปลาครับผมน้องอยู่บ้านเองครับผม น้องที่ว่าผมเคยมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าจะขายนะครับผม บ่มีคนมาซื้อครับผม วันที่สามสิบเอ็ดมีนาครับผมวันอาทิตย์ ลงครับผมก่อนสงกรานต์ครับ เก็บบัตรลงครับผม แพแหสี่ร้อย ห้อยฟังสองร้อยครับผมตังแห สามร้อยบาทครับผม น้องยี่สิบไร่ครับผมน้องยี่สิบไร่ น้องประมาณยี่สิบไร่ แพร่กระหลายอยู่ครับผมแต่ว่าก็บ่เต็มน้ำครับผม ถ้าส้มปลาเลยครับผมถ้าเบิ้งผมว่าปลาน้องนี่มันหลายเด้อครับ ปลาหลายครับผม ถ้าติดตามชมนะครับผม คนมาพันหลายครับผม กำหนดลงสี่โมงครับผม น้องนี่ก็ลงนะครับผม เป็นน้องปลาปลาครับผมน้องปลาปลา ให้ข้าวว่าสิลงคือกันครับ บอกหวดคาครับบอกหวดคา หนาแรงครับผม อันมีหน้ามีสาบอกหวดขาออกครับผมบ้านพี่น้องมีบ่ครับเคยกินบ่ ต้นหวานกับหวานกับต้นฝาดกับฝาดครับ บอกหวดขา หลายได้ครับผม
ได้ฟ้านี่ดอกอยากอาย
ของหน่วยการครับ วันหอดเวลาครับผมวันสี่โมง คนก็ทยอยไม่เรื่อยครับ เบิ่งตาแหครับพี่น้อง ตาแหครับ ตาแหสิบเส้น มีทั้งแพมีทั้งเรือครับ มีทั้งตัง บ่เต็มน้ำหรอกครับพี่น้อง เอาปลาเบิดปุ่นนี่ น้องมันกว้างครับผมน้ำบ่ได้เอาออก บ่บ่ได้เอาน้ำออกแต่ว่าบ่เลือกหรอกครับบ่ถึงประมาณสองเมตรนะครับผม อันนั้นก็สองเมตรห้าสิบประมาณนี้ครับ ถ้าติดตามชมเมืองปลาครับพี่น้อง ทางนี้เขาขอนแก่นครับผม ทางนี้เขากระนวนครับ ใกล้ฮอดเวลาแล้วครับ กำหนดการสี่โมงครับ พี่น้องก็ฮ้อนครับผมออกไปอยู่ท่า แดดอยู่ครับแต่ว่าก็ร่ม ฮอดเวลาแล้วครับฮอดเวลาแล้วเตรียมตัวเลยครับผม เตรียมตัวครับเตรียมตัวเลย ไปฮอดเวลาแล้วครับ การจับปลาการกุศลครับผมวันนี้บ้านโคกสะอาดครับผม หมู่สิบตำบลห้วยโจดอำเภอกระนวนครับ น้องนี่ปลาหลายเลยครับ ผมเคยมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม ตอนนั้นเพิ่นประกาศขายน้อง ขายบ่อครับบ่มีคนมาซื้อครับผมวันนี้ลง ขายบัตรครับผมลงให้เซียนแหเพิ่นมาลงครับ แหแพสี่ร้อยครับผม ตังแหสามร้อยครับผมอยู่ฟังห้วยฟังคือสองร้อยบาทครับผม ใกล้จะฮอดเวลากำหนดการนะครับผมสี่โมงครับผม เหลืออยู่ประมาณ ห้านาทีครับ ได้เวลาแล้วครับ <laughs> สร้างสาพอ <laughs> พี่น้องฮ้อนอดใจบ่ไหวครับผม ถ้าติดตามชมปลาครับผมพี่น้อง แหตกน้ำแล้วครับแหลงน้ำแล้ว บาแรกแหกมันเป็นยังไงถามส้มครับ ก็เจ้าแหหลายผืนครับผม แค่หนึ่งแต่ว่า แหหลายตีนครับผม ตอนนี้มีแต่พวนวานครับผมแหหลายตีน <laughs> ว่านี้มีคนเอาขึ้นอยู่
นะพอเขา นี่แม่ ไม่เฮ็ดไม่เฮ็ด
ร่มครับผมมันร่มแห้ง พี่น้องกับว่านแหหยาครับผม ปลานิ่นรุ่นนี้หลายครับ หลายครับปลานิ่นรุ่นนี้ เอาละครับปลานิ่น เริ่มขึ้นนะครับพี่น้อง ปลานิ่นรุ่นนี้มันหลายครับผม สังเกตครับผมคันมีปลาเขาเจ้าจะนั่งปดโดนครับผม ปดปลาอยู่ครับ ปลาใหญ่บ้านขึ้นอยู่ครับ ผมมีเวลาลง มึงตัวปลาครับพี่น้อง ปลานิลปลานิลส่วนมากมีแต่ปลานิลหลายครับ นะครับตัวปลา ตัวซ้ำนี่ละหลาย สี่ตัวหาตัวโล ลมแห้งครับพี่น้องบ้านแห้งยาก ขึ้นนะครับตัวใหญ่ขึ้นนะครับผมครับ เดี๋ยวผมจะสู้ให้เบิ่งครับผม ปลาตัวใหญ่ขึ้นครับ นะครับตัวใหญ่ครับ ไก่แห้งครับพี่น้อง หนองยี่สิบไร่ครับผมย่างบ่ไหวแล้วครับ สู้ให้เบิ่งได้ซ้ำนี่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ครับขึ้นแล้วครับผม ปลานิ่นครับผมมีแต่ปลานิ่น
พรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวย
มีเก้าแปดหรือไง
หลักเก้า
มีบ่
หลักเก้ามัดเสีย
เอาครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับเซียนแหทั่วภาคอีสานนะครับทั่วประเทศไทยนะครับในพื้นที่นะครับก็ถือว่าเป็นตัวแทนของท่านคณะกรรมการ ทางผู้สอบพอผู้ซอยนะครับ คุณพอผู้ซอยสมบัตินะครับ กรรมการหรือว่าผู้ซอยทางบ้านโคกสะอาดของเฮานะครับสำหรับการลงป่าวันนี้นะครับอยู่หนองคู่บ้านโคกสะอาดนะครับแปดโอ้ยเจ็ดแปดได้เต็มแพร่เต็มอ่ากระมังนะครับ ครับการแนะนำนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบเอ็ดบ้านห้วยโจดบ้านที่เมืองนอกกันนี่ละ ครับก็ถือโอกาสคนหลายๆท่านก็ถือว่าจักกันดีนะครับ นะครับได้แหวว มาห้วยโจดครับ อ่าแต่ก่อนเพิ่นก็บ่ได้เว้าถึงลำ ในช่วงแรกนะครับก็สิจังไว้นะครับ ก็แปลกอยู่เด้เนาะเออเข้ามาลงป่ากับว่าลงเนี่ย อ่า
ไปศพครับ ไปศพ ปลาเก่า เอาบืนเอาบืนบืน บืน <laughs> สู่ป่าได้บ่ <laughs> ไปศพครับ ปลาตะเพียนปลานิ่นครับ
เท่านี้เองนะครับมาแล้วมาแล้วไปลงเดี๋ยวรอสักแป๊บนึงนะครับมาลงนะครับที่แรกก็เป็นผู้รับเหมานะครับมาเซามาปล่อยป่ามาดูแลมาเลี้ยงป่านะครับแต่สุดท้ายเพิ่นก็มอบให้นะครับส่งให้ทางคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับได้มาจัดได้มา ของเชียร์กระไดพูดผู้หมานกับหมานนะครับพูด
คนบ่เต็มน้ำครับ
บาทละสามสี่โตห้าโตนะครับ อ่าตาสั่งมาแล้วนะครับทางเราเบิ้งนะครับปลายิโสโตบักใจจากเส้นแหทางฝั่งเป็ดนะครับ
ปลาก็ได้เรื่อยๆ
เอาว่างลง
ผู้หมานผู้บ่หมานนะครับพี่น้อง
โอ้กะไว้ว่าประเมินไว้ว่ามีผิดนะครับกรรมการจดไว้นะครับสองโล หกขีดนะครับโอเคนะครับนั่นถ้าผมมีผู้ใดใจใหญ่กว่านี้บักลามารับเงินเด้อสามร้อยบาทนะครับรออีกสักวันนะครับรอเสี้ยนแหนะครับผู้ที่อยู่ในน้ำอาจจะได้ใหญ่กว่านี้แล้วนะครับจะเอามาสั่งนะนะครับ บาทคนอยู่ฝั่ง สองร้อยบาทนะครับ ประเภทปลาที่ปล่อยนะครับปลานิ่มปลายีสกปลาตะเพียนนะครับ ส่วนความลึกของน้ำ เอากวนไปกวนมาจักหน่อย ไปเงาดอกมันก็สิเสียเท่านั่นแหละครับถือว่าปลาหลายอยู่เต่าที่ผมมาเบิ่งนะครับมันก็บ่อนดีบ่อนหลายอีหลีนะครับ จริงๆนะครับน้องนี่นะครับตอนรับหรือว่ารับแพร่แหนะครับได้ประมาณร้อยห้าสิบแพร่นะครับแต่ว่าเบิ่งด้วยสายตา เอานะครับขอเพิ่มเติมนะครับหรือว่าแก้ไขก็ได้นะครับสำหรับรางวัลนะครับเพื่อผู้เป็นการ
วันมันก็ได้เรื่อยๆเนาะ วันนี้ก็โตซ้ำนี่ละ
นะครับให้รางวัลเดียวสามร้อยนะครับมีรางวัล
กำลังปลดหญ้าซ้ำ
ที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับสามร้อยสองร้อยหนึ่งร้อยนะครับหกขีดนะครับไปสุด
มันสุกตายไง ปลดหญ้ามันตัวน้อยโพด เอาไปขายซ้ำนี่ขายง่ายเด้นี่ ตัวน้อยๆ
ครับ ทางตั้งเต็นกองอำนวยการของเรานะครับ ตั้งแต่ของกันรายการด้วยเสียงเพลงไปเรื่อยๆนะครับ เปิดเพลงมันๆนะ
มันเดี๋ยวมันจะเหมือนครับ เอาไม่ได้ครับอะไรครับมันคือ มันคือจะมาทันอะไรครับ แต่อาจจะมีผู้มา ขายเรื่อยๆนะครับ โอ้ยงานเนาะพระเจ้างานเนาะเอาเอาเอา ครับ ครับผม
อ้าวมาอีกแล้ว
ปลาจีนครับปลาจีน ครับตอนนี้เป็นปลาจีนนะครับปลา ปลาจีนถึงสิบโลกัน
มีแม่ค้ามารับซื้อความครับ
เดี๋ยวนะปลาปลาปลา
เมืองปลาใหญ่ครับพี่น้อง ปลาใหญ่
เจ็ดกิโล
หนึ่งขีด
เจ็ดเจ็ด
โอ้ปลาจีน
โลหนึ่งขีด
พี่น้องเอ้ยปลาตัวนี้สุดตอนนี้นะครับ
เจ็ดกิโลหนึ่งขีด
เจ็ดกิโลนะครับปลาจีน นะครับ
เจ็ดกิโลหนึ่งขีดไม่ได้ใส่
ปลาจีนปลาเก๋าครับผม
เจ็ดกิโลหนึ่งขีดเนี่ยเอาเลย
ปลาเก๋าครับผมปลาเก๋า เจ็ดกิโลครับผมน้ำหนัก เจ็ดกิโลหนึ่งขีด น้องน้องมากกับเจ็ดกิโลครับผม มีปลาเก๋าหลายอยู่เลยครับผม
ครับผม อันนี้
คนบ่เต็มหนองซื้อครับ
คือชูซื้อกินนะครับเชิญกันนี่นะครับเพื่อแค่นั่งทองมันด้วยกันเอา นะครับ มีผู้ขายนะครับเพราะแพงครับสามร้อยร้อยค่ะนี้ครับ ครับสามร้อยร้อยนะ
มันบ่กี่ข้านมุดนะ
ผู้แพ้ใส่กันนี่อย่าง
ได้เด้ปลา
แม่จะจะเอาปลามาลงไหมเนี่ยล่ะ แม่จะถือเฮ็ดไหมอันนี้อาจจะ เฮ็ดแล้ว
จังหวัดขอนแก่น ถิ่นกำเนิดของพวกเราเราที่การศึกษาเจ้าไม่ติดทัวร์บริหารงานโดยเสียสมหวัง เปิดโทรศัพท์ศูนย์แปดสี่หกศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าแปด ระบบเสียงสายทอง ร่วมกับอาจารย์ดนตรีจอดเป็นการดนตรี สังกัดค่ายจอดเป็นเล็กคอร์ด และช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านได้พบและสัมผัสความสุขสนุกสนานได้ณโอกาสนี้ มาแล้วพี่น้องมาแล้วรถแห่สายทองมาแล้วเด้อ คอยยกคอยย้อนคอยฟ้อนไปรับกันครับผมในช่วงนี้
ครับพี่น้องไอ้ เสียงแก่ลันมากันเสียงแก่ลันนี่ใส่นู้
โอเคครับพี่น้องครับผมปลาเริ่มห่างแล้วครับ
โอ้ขอโทษนะครับแล้วขอโทษขออภัยนะครับ
คนบ่เต็มน้ำนะครับผม ไล่ปลาบ่จนหรอกครับผมปลานิลมันหลายมันหมดโตมมันหมดขี้ตมครับ
ว่าผิดก็จะว่าผิด โมโหครับ
ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผมพี่น้อง
ไอ้เสียงคุยกับเสียงปีนยังมาท่านครับเอาปลาเกิดมาขายเนี่ยแม่บ้านรออยู่
ขอบคุณหลายๆครับที่มาเบิ่งมาชมครับผมขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
นะครับขอโทษนะครับเด้อเมื่อกี้ อันปลาปลาล่าสุดไม่ใช่ปลาตัวใหญ่ขายปะครับ ปลายี่สดตัวใหญ่ไม่ที่ไหนปลาล่าสุดตัวจนที่รถอ่ะ